สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ไก่จะพามาร้านอาหารชื่อว่าบ้านสวนริมคลองนะคะ อยู่ตำบลมะขามสูง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าร้านนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ บรรยากาศใช้ได้เลยนะคะ บรรยากาศสดชื่น วันนี้พี่ไก่มาก็ฝนตกนะคะ พอดีเขามีเอ่อด้านในเขาบุ๊กไว้หมดแล้วนะคะ ไก่ก็เลยได้แต่เดินเข้ามาถ่ายรูปค่ะ ก็เก็บภาพไว้นะคะ วันหลังต้องมาอีก ด้านในเนี่ยค่ะสวยงามมาก แต่ว่าเต็มหมดแล้วนะคะ วันที่เราไปเนี่ยนะคะ ลูกค้าเยอะค่ะ ไก่ก็เดินถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ เผื่อว่ามีใครสนใจอยากจะมาเที่ยว มาลองชิมอาหารที่นี่นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นมากนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศด้านใน พี่ไก่ก็ได้ซุ้มข้างนอกนะคะ นั่งทานข้างนอกที่เป็นคลองนะคะ แล้วก็มีระเบียงเดินรอบได้นะคะ ด้านในนี้สวยงาม วันหลังพี่ไก่จะแวะมานะคะ เข้าต้องเข้ามาลองนั่งด้านในดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เราเราเดินออกมาที่ซุ้มที่เราจองไว้นะคะ นี่เขาก็มีป้าย บ้านสวนริมคลองค่ะ บ้านสวนริมคลอง นี่นะคะ ซุ้มที่พี่ไก่จองไว้ก็อยู่ด้านนี้นะคะ นี่นะคะที่เรา นี่นะคะ ที่เราจองไว้นะคะ เป็นซุ้ม ซุ้ม เอ่อ น่านั่งมากเลยนะคะ บรรยากาศเย็นสบายค่ะ นี่มีทางเดินนะคะ ทางเดินรอบ รอบสระน้ำนะคะ เหมือนเป็นคลองนะคะ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆกับทางรถไฟนะคะ นั่ง นั่งทานอาหารไปก็มีรถไฟวิ่งผ่านนะคะ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งค่ะ นี่ดอกไม้เขาก็ปลูกไว้นะคะ ดอกอะไรไม่ทราบนะคะ ไก่เห็นแล้วก็เออสวยดีนะเนี่ย แปลกดีที่บ้านไม่มีค่ะ มาทานอาหารที่นี่ก็ได้บรรยากาศดีนะคะ อ่า อาหารเราก็มาแล้วค่ะ เราก็จะมานั่งทานอาหารกันนะคะ วันนี้เราสั่งตำซั่วหมูยอ ตำไทย ข้าวเหนียว
อืม
ห่อใส่ใบตองน่ากินมากเลย แล้วก็คอหมูย่าง
โอ้ยน่ากินเนาะน่ากิน นี่ก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ จานเบ้อเร่อเลย วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านสวนริมคลองนะคะ ร้านอาหารบ้านสวนริมคลองนี่ข้าวเหนียวนะคะ น่ากินมากเลย ข้าวเหนียวห่อใบตอง อืม อืมอร่อยเนาะ อืม อืม อันนี้ตำซั่ว ตำซั่วหมูยอ อืมดูหมูยอเขา โอ้ยหมูยอ อันนี้น้ำเสาวรสนะคะ ตำซั่วหมูยอ อันนี้ส้มตำไทย คอหมูย่าง อันนี้ก็ ผักสด
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาทีหลังนะคะ
ซิมมาค่ะ
ก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพไว้ค่ะ
อืม
ไม่มีอยู่ในภาพ
อืม วันนี้เขาพาจิมมากินส้มตำ ข้าวเหนียวส้มตำ อืม อืม ตำซั่ว อืมตำซั่วด้วย
Mm-hmm.
อืมตำซั่วอร่อย คอหมูย่าง pork
Mm-hmm. อร่อย
อืมอร่อยเหรอ try แล้วเหรอ You already try?
Yeah.
คอหมูย่าง ชิมน้ำจิ้ม ชิมน้ำจิ้มฉ่ำๆ อือหือ กินกับข้าวเหนียว อืม อืม You are cashew เอ้ย cashew cashew with chicken. You come, you can wait for it.
Okay.
ส้มตำ
Sometimes good.
อร่อยนะ
Mm.
ส้มตำอร่อยนะ ส้มตำตำไทยตำไทย อืม อืม อร่อยนะอร่อยนะ
ดูเหมือนฝรั่งจะฟินนะ ฝรั่งชอบกินส้มตำนะคนนี้ ตำไทยของชอบเลย วันนี้อาหารที่เราทานทั้งหมดราคาแค่ห้าร้อยนิดๆเองนะคะ รสชาติอาหารพี่ไก่ให้สิบเต็มสิบเลยนะคะ บริการก็ดีมากๆค่ะ เจ้าของออกมาโบกรถให้เลยนะคะ หาที่จอดให้เรียบร้อย พนักงานก็สุภาพมากค่ะ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ แวะมาชิมอาหารที่นี่ได้นะคะ อยู่ที่ตำบลมะขามสูง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขอบคุณที่ติดจะติดตามชมคลิปของพี่ไก่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ